เฮ้ยวันนี้ต้นเดือนนี่นะแม่บอกว่ามีนัดจะพาไปกินข้าวนอกบ้านโอ้ย ลำบาก โอ้ยกินข้าวไข่เจียวจะไม่เดือนอยู่แล้วไปบอกพี่ขิงกับพี่ชิวดีกว่าเฮ้ย
วันนี้วัน เฮ้ย วันนี้วันที่1แม่บอกว่าจะพาไปกินข้าว ไปหาแม่ดีกว่า
ฮะอะไรนะวันนี้วันที่1เหรอโหแม่พาไปกินข้าวนอกบ้านเหรอ
เฮ้ย วันนี้วันที่1แม่บอกจะพาไปกินข้าวนอกบ้าน
เออใช่เนี่ยหนูเฝ้ารอคอยวันนี้มานานแล้วเนี่ย
พี่เหมือนกันอ่ะพี่หิวตั้งแต่กลางวันแล้วน่ะ เดือนนึงจะได้กินของอร่อยครั้งหนึ่งที เดือนนึงก็กินแต่ไข่ต้มไข่เจียว
ใช่หน้าหนูอ่ะจะกลมเป็นไข่ต้มอยู่แล้วหน้าพี่ขิงอ่ะดูดิไข่ต้มเลย
เนี่ยย้อยเป็นไข่ต้มแล้วเนี่ยแม่มาเถอะปะ
มาดิ
แม่
อะไร วันนี้มีนัดนะ
นัดอะไร
วันที่1น่าจำได้ปะเนี่ย
ใช่แม่นัดไปกินข้าวนอกบ้านนะ
กูจำไม่ค่อยได้วันนี้วันที่1แล้วเหรอ
โอ้แม่อย่าทำเป็นเมินดิ
ใช่
เอ้าจำไม่ค่อยได้
โอ้แม่ ตายแล้วเนี่ย
ไปดิ
ก็กินไข่ไปก่อนไม่ได้แล้ว
ไม่
กินกันได้โอ้เนี่ย
เอาไข่เหมือนกันไม่ชอบ
ไข่ตัวเหลืองแล้วเนี่ย
ใช่แม่ไป
ไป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 
เย้ โคตรน่ากินนะ
อันนี้น่ากินทุกอย่างเลยอ่ะ
เดี๋ยวจะสั่งให้แหลกเลย มาแม่เข้าร้านกันเถอะ
ไปเลย ข้าว
โอ้ปลาตัวมันเริ่มเลยอ่ะ
โอ้อันนี้ก็น่ากินน่ะ
กินอะไรดีอ่ะ
โอ้ยดูกุ้งดิ
เฮ้ยอะไรก็น่ากินอ่ะชิน่าดูดิ
น่ากินไปหมดเลยอ่ะ
หูน่าอร่อยตัวเบ้อเร่อเลยอ่ะ
โอ้รูปภาพก็น่ากินเหมือนกันนะเนี่ย
กินไม่ถูกเลยอ่ะ
โอ้โห ปู น่ากินน่ะมีกุ้งอีกเหรอมีหอย โอ้โห ไม่ไหวละหิวนะอยากกิน ต้มยำกุ้งเหรอโอ้โห มีปลาหมึกอีก
โอ้ยจะสั่งอะไรกันเนี่ย โห ดูกันนานจัง
แม่หนูอยากกินปลา
อยากกินปลาเหรอลูก อย่ากินเลย เดี๋ยวแม่ไปซื้อที่ตลาดให้ ที่นี่มัน แพง
ไม่กินก็ได้แม่
งั้นกินหมึกก็ได้แม่
น้ำขิงปลาหมึกอะลูก คอเลสเตอรอลมันสูงนะ เดี๋ยวอ้วน อย่ากินเลยลูก
แม่แม่แม่เอากุ้งทำไมอ่ะชิวอยากกินมานานแล้วอ่ะ
กินกุ้งเหรอลูก หูย เดี๋ยวแม่ไปจับให้ที่ทะเลเลยลูก ตัวใหญ่ๆเลย อันเนี้ยมันเล็กไป
ไอ้นู่นก็ไม่ได้ไอ้นี่ก็ไม่ได้กินอะไรอ่ะแม่
ใช่แล้วจะพาพวกเรามานี่ทำไมเนี่ย
เออใช่แม่
แล้วสรุปเรากินอะไรได้บ้างเนี่ย
ใช่แม่
มามาแม่สั่งให้ แม่รู้ว่าร้านนี้อะไรอร่อย แม่เคยมากิน โห อันนี้ก็แพง ฮะ450โอ้โหกุ้งเผา ฮะ อันนี้ก็แพง เฮ้ย โห แพงทุกอย่างเลยอะ เอ้า กินกันสิลูก เมนูเนี่ยเด็ดสุด แถมมีประโยชน์ แม่เคยกินแล้วที่เนี่ยอร่อย เอากิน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 
โหแม่ ถ้าจะกินอย่างเงี้ย กินอยู่ที่บ้านก็ได้มั้ง
ใช่แม่ งกอ่ะ
จริง พวกเราอ่ะงานก็ช่วยทำขอกินของอร่อยๆเดือนนึงก็ไม่ได้แล้วไง
หูยลูก แม่ว่ากินแค่นี้ก็พอแล้ว จะไปกินอะไรเยอะแยะ เราอะกินเพื่ออยู่นะลูก ไม่ได้อยู่เพื่อกิน กินกินไปเถอะ ดีกว่าไข่เจียวที่บ้านนิดนึง
งก
งก งก
อุ้ย
โหแม่นานๆทีจะได้ออกมากินข้าวนอกบ้านอ่ะ ขอสักมื้อหนึ่งไม่ได้หรอ นะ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 
หนูขอนะแม่หนูขอนะแม่แค่วันนี้แม่ได้ไหมอ่ะ
ใช่แม่ โอ้หนูหิวตายแล้วเนี่ยขออร่อยๆสักมื้อนึงครับแม่
อ่ะอ่ะอ่ะ สั่งก็สั่ง
เอาปลากระพงราดน้ำปลาค่ะ
อุ้ย
เอากุ้งอบวุ้นเส้นครับ
อุ้ย
เอาต้มยำกุ้งครับ
เอายำทะเลค่ะ
อุ้ย
เอาไข่เจียวกุ้งสับครับ
โอ้
โอ้แม่มันต้องงี้ดินานๆทีจะได้กิน
สมแล้วที่รอคอย
ใช่แม่
เท่าไหร่วันเนี้ย อ่ะกินลูกกิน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 อ่ะ กินเลยลูก
จะกินแล้วนะครับ
โห ลูกเรา ไปอดอยากมาจากไหนกันเนี่ย โห
เออท้องจะแตกเลยอิ่ม
โอ้ยอิ่มนานๆทีจะได้กินแบบนี้อร่อยมาก
อิ่ม แน่นไปหมดเลยเนี่ย
อืม อร่อยจริงๆเลยอ่ะ หัวยังอร่อยอ่ะ โห กรอบทุกส่วน
แม่ ไม่กินคนเดียวเลยนะปลา
ใช่แม่หนูยังไม่ได้กินเลยนะ
แทะยันหัวเลยนะแม่
ก็มันอร่อยอะลูกเก็บตังค์ด้วยค่ะ
โอ้ยแม่ร้านนี้อร่อยทุกอย่างเลยอะ
ใช่แม่อร่อยจริง
แม่วันหลังอ่ะแม่ต้องมาพวกเรามากินอีกนะ
ไปๆงั้นพวกหนูไปรอที่รถนะ
บ้าแม่
บินครับ
ฮะ 1,000ขอโทษนะคะโอนได้ไหมคะ